ซึ่งถ้าคุณไปสัมภาษณ์ก็จะบอกว่านโยบายดีแต่จริงๆถ้าให้พูดอะไรนโยบายอะไรดีก็จะพูดไม่ออกและจำไม่ได้ <laughs> พอเผลอไปพูดนโยบายของอีกคนหนึ่งมาอีกด้วยซ้ำ ตอนนี้พูดไปเถอะครับขึ้นเวทีไปหมดอะเปลอะไปหมดนะครับพูดซ้ำไปซ้ำมาแต่สองอาทิตย์สุดท้ายก่อนเลือกตั้งผมประมาณการเอาว่าหลังวันที่สิบเดือนหน้านี่แหละครับกระแสจะมาฟังผมดีๆนะคำว่ากระแสนี่ไม่ได้หมายความว่ากระแสดีนะ บางทีเป็นกระแสร้ายโจมตีเรื่องนั้นเรื่องนี้ขุดเรื่องนั้นเรื่องนี้มาพอพูดไปพูดมาอ้าวชักเขวละเหตุที่เขวเพราะอะไรเพราะคนกรุงเทพเนี่ยกระบวนทัศน์ความคิดเนี่ยไม่ชัดเจนบางคนไปหน้าคูหายังไม่รู้จะกาเบอร์อะไรเพราะอะไรเพราะดูแต่ทีวีฟังแต่กระแส นะไม่ได้ศึกษาตัวผู้ว่าจริงๆแต่กรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองใหญ่ ประกอบกับคนที่เป็นคนเลือกตั้งเนี่ยชาวบ้านจริงๆเนี่ยไม่ได้สนใจการเมืองเย็นเขาก็รีบขับรถเข้าบ้านเช้าก็รีบออกมาที่สำคัญ คนกรุงเทพไม่ได้พึ่งพานักการเมืองน้ำท่วมโอ้โหไม่ใช่ว่า นักการเมืองมาช่วยทำถนนโอ้ไม่ใช่ไปพึ่งนักการเมืองแบบบ้านนอกคนบางคนอยู่เขตนี้ยังไม่รู้เลยซ้ำว่าสสเขตเราชื่ออะไรพรรคไหนดังนั้น กระบวนทัศน์ของคนกรุงเทพเนี่ย จะคิดในเรื่องของการเมืองเป็นหลักเช่น อยากเลือกผู้ว่าไปชนกับบิ๊กตู่เลยอ่า ก็คุณสังเกตดูสิว่าทำไมประชาธิปัตย์ได้ผู้ว่ามาหลายครั้งก็เพราะทุกๆครั้งเนี่ยไอ้รัฐบาลมันเป็นเพื่อไทยไงซึ่งผิดเห็นไหมพอพูดก็ผิดแล้วความคิดทางการเมืองคนกรุงเทพเนี่ยผิดแล้วการเลือกคนไปทำงานท้องถิ่นมันจะไปชนอะไรกับรัฐบาล ตัวจริงไม่มีเจ็ดคนหรอกครับการลงผู้ว่าเนี่ยหนึ่งลงเพื่อรักษาหน้ารักษาพรรคนำเสนอเพื่อให้คนรู้จักอันนี้คือประโยชน์ที่คนลงสมัครผู้ว่าเมื่อคนรู้จักก็อาจจะนำไปสู่จุดอื่นๆอันที่สองลงเพื่อรักษาฐานคะแนนเช่นตัวเองมีฐานคะแนนหนาแน่นอยู่กลุ่มเขตนั้นเขตนี้การที่ไม่ลงเนี่ยก็ทำคะแนนศูนย์เปล่าสาม การลงในระบบพรรคเอ๊ะคุณเป็นพรรคเมื่อมีการเลือกตั้งพรรคก็ต้องนำเสนอดังนั้นผมว่าอย่างหนึ่งที่คนกรุงเทพเนี่ยในฐานะที่เป็นเมืองหลวงเนี่ยควรจะเรียนรู้เรื่องการเมืองคุณอย่าลืมนะคนต่างจังหวัดนี่รู้เรื่องมากกว่านะแม้กระทั่งการเมืองระดับอบตเนี่ยคนกรุงเทพคิดว่าผู้ว่าคนเดียวจะเป็นเทวดาจัดการให้ทุกอย่างสกสกไม่สนบางคนยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้วันนั้นต้องเลือกตั้งสองใบใบหนึ่งเลือกผู้ว่านะอีกใบหนึ่งเลือกสกในเขตของตัวเองนะ คนกรุงเทพเนี่ยเชื่อกระแสและเชื่อโดยการเลือกด้วยกระบวนทัศน์ทางการเมืองมากกว่าความเป็นจริงดังนั้นละครผู้ว่ากทมเนี่ยก็จะจัดเหมือนเดิมซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเอ๊ะแปลกนะเพราะคนกรุงเทพเนี่ยไม่เข็ดนะไม่เข็ดที่ได้ฟังอย่างนี้มาเป็นสิบสิบปี ก็ยังจะเชื่ออย่างนี้หรือว่าเลือกเพราะแบบนี้มันไม่มีกระบวนคิดบ้างหรือว่าเอ๊ะเราเลือกเพราะอะไรคนกรุงเทพเองเนี่ยก็จะมองการเมืองเนี่ยบางครั้งมองไม่ขาดเพราะการเลือกตั้งผู้ว่านี่คือการเลือกตั้งผู้บริหารท้องถิ่นเราไม่ได้เลือกฝ่ายค้านเราไม่ได้เลือกคนที่เป็นเทวดาเราไม่ได้เลือกคนที่จะมาเปลี่ยนกรุงเทพ นะครับเพราะว่าผมเห็นคนเปลี่ยนมาเยอะแล้วมันโดนเปลี่ยนไปซะก่อนที่กรุงเทพจะเปลี่ยนทั้งนั้นแหละครับเราเลือกคนธรรมดาที่พอที่จะรักษากรุงเทพไปในทิศทางที่พอสมควร